โอเคครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับทางด้านของก้องศึกครับ โอ้โห ไฟต์นี้นี่เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ต้องบอกว่าชกได้อย่างน่าประทับใจนะครับผมนะครับต้องถามก้องศึกนิดนึงนะฮะการเตรียมพร้อมในไฟต์นี้ของเรานี่เป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ถือว่าไฟต์นี้ก็เอ่อเตรียมตัวมาดีครับไฟต์นี้เพราะว่าเอ่อชกเอ่อ ชกไฟต์ที่แล้วเตะก็ซ้อมต่อเพราะว่ามีรายการต่อเนื่องครับก็เลยแบบ แบบร่างกายเริ่มดีขึ้นครับผม
อืมจากจากไฟต์ที่แล้วนี่ก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากมาย
ใช่ครับ
นะก็เลยซ้อมต่อเนื่องเลย ยิ่งรู้ว่าเจอกับยอดเหล็กเพชรนี่ยิ่งซ้อมหนักกว่าเดิมไหมครับ
ใช่ครับยิ่งซ้อมหนักกว่าเดิมยิ่งแบบการซ้อมยิ่งแบบเอ่อเข้มข้นกว่าเดิมครับ
อือหือ นะก็ซ้อมต่อเนื่องด้วย แล้วก็ซ้อมหนักกว่าเดิมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญก็คือดูเทปการชกของเขาตลอด
ใช่ครับเพราะว่าเออผมเห็นแบบพี่เขาชกมานานนะครับแล้วก็แบบเออรู้ว่าเออพี่เขามาแบบแบบไหนแบบไหนครับก็เห็นพี่เขามาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
นะ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งแน่นอนก็คือว่าเขาต้องเน้นเตะเจาะยางเราแน่นอนซึ่งเราก็โดนเตะเจาะยางจริงอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะเป็นไงบ้างหลังจากที่โดนเตะไป
แล้วก็พี่เขาหนักจริงครับเพราะว่าเราก็ แบบโดนเตะแล้วก็เริ่มเจ็บขาไปครับ
อ่าฮะ
ยกแรกๆก็เริ่มมีอาการแล้วก็พยายามแบบ
อ่า เก็บอาการ
แบบ ใช่ครับเก็บอาการไว้ครับ
นะฮะผ่านยกแรกไปนี่ความมั่นใจของก้องศึกเป็นไงฮะ
เอ่อ ยกแรกคือว่ายังครับเพราะว่ายังแบบแบบเก่งๆอยู่แต่ว่ามีแบบจังหวะที่แบบพี่เขาแบบโดนหมัดแล้วซึมหน่อยครับ
อือหือ
มีจังหวะนั้นที่ผมแบบเริ่มมั่นใจแล้วก็เริ่มแบบคลายคลายความกดดัน
นะฮะ
ได้หน่อยครับ
จนจนกระทั่งยกสองนี่สังเกตว่าก้องศึกชกได้ฟรีขึ้นกว่าเดิม ก็คือว่ามีการใช้หมัดแย็บให้เป็นประโยชน์แล้วก็บวกหมัดตอบโต้เขา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเออพี่เขาเริ่มแบบออกอาวุธแบบ ช้าลงครับแล้วก็ผมแบบเห็นแบบอาวุธพี่เขาครับแล้วก็ footwork ออกหมัด ยับ ได้ครับ
นะหมดไปสองยกนี่มั่นใจแล้ว
เริ่มมั่นใจครับ
นะฮะจนกระทั่งมาถึงยกสามเนี่ยยกสามนี่สังเกตว่าทางยอดเหล็กเพชรนี่เร่งหนักกว่าเดิม
ใช่ครับ เห็นพี่เขายกสามมาพี่เขาเปิดฉากเล่นเกมครับแล้วก็แบบพยายามแบบเออเออรัดกุมไว้ก่อนครับเพราะว่าให้แบบให้แบบพี่เขาเล่นไปก่อนครับเรารอรอแบบดึงแบบ ดึงแบบแบบจังหวะสองครับใช้แบบจังหวะสองบวกพี่เขาครับ
อือหือนะวันนี้นี่สังเกตว่าหมัดแย็บของก้องศึกนี่โอ้โหแย็บเป็นเข้าแย็บเป็นเข้าตลอดเลย แล้วทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับก็หมัดยับคือว่าซ้อมมาครับเพราะว่าเออซ้อมกับเออเทรนเนอร์
อ่าฮะ
หลายคนครับภายนี้ครับ
แล้วเขาเขาก็ไล่เราไม่จน
ใช่ครับก็เน้น footwork ครับยกสามเน้นแบบ เอาตัวรอดครับ
นะฮะเออนะแล้วก็ประสบชัยชนะจริงๆด้วยในในในวันนี้นะครับผมนะฮะพูดถึงภาพรวมแล้วโอเคพอใจไหมฮะหรือว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่
ครับผม ครับผม ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่เพราะว่ายังติดหนีมากไปครับแต่ว่าแบบพี่เขาก็หนักจริงครับต้องหนีครับเพราะว่าถ้าไปยืนบวกอาจจะหลุนได้ครับ
นะฮะทางทางทีมงานระหว่างระหว่างที่เราชกไปเนี่ยทางทางผู้ใหญ่เอยหรือว่าทางทีมงานเลยเขาเน้นอะไรเราบ้าง
ให้เตะแล้วก็ออกหมัดเย็บแล้วก็เตะสลับศอกอะไรเงี้ยครับให้แบบออกอาวุธแบบสลับแล้วก็ footwork วนหนีครับ
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปแลกกับพี่เขาครับ
ไม่แรกเลยนะว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่แลกแลกไม่ได้ครับ
คิดคิดว่าไฟนี้นี่ เรา ชกได้ตามแผนที่วางไว้คือง่ายกว่าที่คิดไว้ไหม
ก็ถือว่าเออ ถ้าตามที่ซ้อมว่าถือว่าตามซ้อมมาครับเพราะว่าซ้อมมามีหมัดชุดแล้วก็มียับหนีตลอดครับ
อือหือ
อาจจะเข้าแผนที่เราซ้อมมาครับก็มีลูกที่ซ้อมแล้วก็ออกมาใช้ได้ได้ด้วยครับ
อันนี้ต้องต้องถามนิดนึงครับอ่าอาจจะต้องต้องขอโทษด้วย
อืม
โดยในโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ว่าเราถอยมากไป
ครับ
อันนี้อันนี้สื่อเข้าใจได้ อันนี้พวกเราเข้าใจได้เพราะว่ามันคู่ต่อสู้เราคือยอดเหล็กเพชร
ใช่ครับ
แต่คราวเนี้ยถ้าเราจะตอบกับทางโซเชียลเนี่ยโลกโซเชียลว่าหนีเรื่องประมาณประเด็นว่าหนีมากเกินไป เราอยากจะตอบว่าไงครับ
ก็ถ้าไปแลกก็คงยืนยืนไม่ครบสามยกแล้วครับ
โอเคเข้าใจได้
อ๋อ
ถ้าแรกก็มีสิทธิ์หลับอะว่ากันเถอะ
ใช่ครับถ้าไปแลกก็
มีโอกาสไว้ง่าย
ถ้ามีโอกาสถ้าไปแลกก็สู้เขาพี่เขาไม่ไหวครับ
ก็เป็นแผนนะนะเป็นเรื่องของ
safe safe
เป็นแผนครับเป็น
แผน
อันนี้
แผนการชกมากกว่าครับ
หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ
นะครับเรื่องน้ำ
ครับ
เพราะว่าคนถามเยอะ
หนักตัวเห็นเห็นเห็นบอกว่าในในไฟเนี่ยเราเราแบกเขาพอสมควรเหมือนกัน
ก็ไฟต์นี้ก็ต่อยน้ำหนักร้อยสามเจ็ดแต่ว่าไฟต์นี้ก็ทำมาขาดครับเพราะว่าเออแบบไฟต์นี้ก็ซ้อมต่อเนื่องแล้วก็เออร่างกายดีด้วยครับแล้วก็แบบน้ำหนักก็ลดลงไปเยอะครับ
อืม
มันไม่ได้แบบ ลดเยอะเหมือนแบบไฟต์ที่แล้วครับไฟต์ที่แล้ว
แม้แม้ว่าจะแบกก็ตามทีแต่ก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับก็แต่ก็ แบบสู้แรงพี่เขาไม่ไหวครับถ้าจะไปบวกก็ยังคงสู้แรงพี่เขาไม่ไหวครับ แต่ก็ต้องใช้แผนการชกที่แบบหนีหนีแล้วก็ เอ่อ footwork ครับครับผม
ครับผมถามนิดนึงในในตอนนี้ก้องศึกมองไปถึงการได้สัญญาวันใหญ่ยัง
ก็ ตอนนี้ก็ยังทำฟอร์มครับถือว่ายังแบบ อยู่ในเอ่อ เส้นทางอยู่ครับยังอยู่ในเส้นทางอยู่
ก็เล็งๆอยู่แต่ขออีกสักนิดนึงนะ
ครับขอให้มันแบบชัวร์ๆดีกว่าครับให้มันแบบพร้อมครับ
เออนะผลงานในวันลุมพินีของก้องศึกนี่เล่าให้ฟังนิดนึงฮะเราเราชกวันลุมพินีมากี่ไฟต์ละ
เจ็ดไฟต์ครับ
เจ็ดไฟต์ผลงานเป็นไงฮะ
ก็ชนะ ชนะ
แพ้แพ้กี่ไฟต์
แพ้สองไฟต์ครับ
แพ้สองไฟต์ก็ชนะห้าว่างั้นเถอะนะครับครับผมนะฮะอ่ะนะครับไฟต์นี้นี่หลังจากที่ชกเสร็จสิ้นไปแล้วกองเชียร์ของเรานี่โอ้โหที่เชียร์ก้องศึกเสียงดังมากเลยหูจะแตกเลยนะฮะคุณอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ชนะห้าครับ ครับผม ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ในสนามแล้วก็เออแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็ไฟต์นี้ก็ถือว่าตามแผนแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับไฟต์หน้าก็จะจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมขอโชคดีครับก้องศึกครับ
ครับผม ครับผม
วิ่งรอแป๊บนะวิ่งติดเลย